สวัสดีค่ะ ดิฉันปณัชฌา ตุลวิจิตรศิลป์ อาศัยลูกค่ะเป็นยานเกาะ ไม่ได้ทำงานแล้วค่ะ ก็ส่วนใหญ่แล้วก็จะเที่ยว รวมทริปกับเพื่อนไปเที่ยวตาม ที่ต่างๆ แต่ตอนนี้ติดโควิด เราก็เลย อยู่บ้านหาอะไรทำเพลินๆก็ เลยมาทำ เกษตร สวนครัว เรียกว่าเกษตรสวนครัวสังคมเมืองนะคะ ส่วน พื้นที่เราก็รู้กันอยู่ว่าในกรุงเทพพื้นที่มันน้อย ฉะนั้น เราก็มีฟุตบาทอยู่หน้าบ้าน เราก็ใช้ฟุตบาทเนี่ยค่ะ ไว้สำหรับวางที่จะปลูก แต่เราสะสม ของที่เสียแล้วเราก็ เก็บเอาไว้นะคะ อย่างเช่นเสาเต็นท์เนี่ยค่ะ เราก็เอาเสาเต็นท์มาทำเสาทำร้านเพื่อให้ ต้นไม้ที่เราจะปลูกเช่นแฟงหรือบวบเนี่ย มันเลื้อยมันไต่ขึ้นไปให้มันขึ้นไปอยู่บนร้านนะคะ ส่วนข้างล่าง แล้วก็จะมีโต๊ะ ไว้เมื่อก่อนเราก็ทานอาหารกันเรียกว่าทานข้าวนอกบ้าน นะคะ ข้างใต้โต๊ะแล้วก็ วาง กระจาดตะกร้าที่เราเพาะต้นกล้าไว้ คือว่าต้นกล้าเนี่ยไม่ชอบแสงแดดมาก ฉะนั้นเราก็หลบแล้วก็ไปไว้ใต้โต๊ะ และส่วน ข้างๆ ไม่จำเป็นต้องเสียเงินซื้อกระถางอะไรเงี้ย ตะกร้งตะกร้าอะไรที่ใช้ได้เราเอามาใช้ได้หมดนะคะ แล้วก็พื้นที่ เราก็ หาอะไรมา ทำเป็นชั้นทำอะไรเงี้ยวางได้ ประหยัดได้เยอะนะคะ ว่าผักเดี๋ยวนี้มันแพง แล้วเราปลูกเองเนี่ยมันปลอดสารพิษ ทานก็สะดวกใจ เพราะว่ามันสะอาดไม่มีแมลงนะคะ ลอง เชิญชมดูนะคะ อันนี้ก็จะเป็นซุ้มนะคะ ซุ้มที่เราจะทำก็ เสา ก็เป็นเสาเต็นท์ที่เต็นท์มันขาดแล้วก็เอามาทำเสาเพื่อยกเป็นร้าน แล้วเราก็ปลูก เพาะ ตอนที่เห็นเป็นเถานี่คือบวบนะคะ จะเป็นบวบ แล้วก็ มีผักบุ้ง นะคะ ผักบุ้งจีน มี เห็นไหมคะ เราใช้ตะกร้า อันนี้ก็จะเป็น ผักโขมนะคะ ผักโขม แล้วก็มีผักชี นะคะ มีผักชี มีกะเพรา มีโหระพา นะคะ มีโหระพา แล้วก็คะน้า นะคะ คะน้าเห็ดหอม ค่ะ แล้วก็ อันนี้ก็จะเป็น กรีนโอ๊กผักที่ใช้ทำสลัด นะคะ ผักอะไรก็ได้ที่เรากินได้ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นผักชีนะคะ ผักชีเราก็ ปลูกเองได้ ถ้าเราไปซื้อ มันก็จะแพง อย่างนี้ก็ประหยัดไปได้เยอะค่ะ นะคะ พื้นที่ก็มีไม่มาก เราก็สามารถทำได้นะคะ อันนี้ก็จะเป็น จากต้นกล้านะคะ แยกมาใส่กระถาง แม้แต่ประตูรั้วเราก็สามารถที่จะเอากระถางมาห้อยได้ เพราะว่าดินใช้ไม่เยอะ นะคะ อันนี้ก็จะเป็นกรีนโอ๊ก นะคะ อันนี้ก็เพิ่งแยกมานะคะ จากต้นกล้า ส่วนข้างล่างนี่จะเห็นเป็น ต้น เขาเรียกอะไรนะ นะคะ คือเราสามารถทำได้ค่ะ ลองปลูกดูนะคะ เพราะว่าประหยัดเงิน แล้วดิน ก็ซื้อ7ถุง100เอง ดินส่วนใหญ่ใช้ดินไส้เดือนนะคะ ได้แค่ทั้งสองชนิดอะค่ะ แล้วก็ เวลาเพาะเมล็ดซองหนึ่งก็15 บาท แล้วก็ใช้ไม่มาก1ช้อนชานะคะ แล้วก็มาโรยก่อนจะมาโรยเป็นเอามาแช่น้ำก่อนนะคะ แต่ละชนิด มีเทคนิคในการเพาะเหมือนกันนะคะ แค่นี้แหละค่ะ สวัสดีค่ะ